สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับฝ้ายอีกแล้วนะคะ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันนี้ลงคลิปไว้ให้วันพฤหัสบดีเลยนะคะ แต่ว่ารอบส่งยังเป็นวันจันทร์เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าขาถ้าใครสนใจนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ ซื้อครบ ห้าร้อย จัดส่งให้ฟรี แบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะ แต่ถ้าซื้อไม่ครบไม่เป็นไรนะคะ มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทเหมาๆนะคะ ฝ้ายส่งให้แบบตะกร้าเนาะส่งด่วนให้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะไม้อยู่ในกระถางห้าทั้งหมดนะคะ ก็ราคาวันนี้นะคะ เริ่มต้นกัน หลักสิบเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครสนใจโทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะอ่าช่วงนี้ไม้ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่เนาะฝ้ายขายไปทุกสัปดาห์ขายไปเรื่อยๆเนาะแต่ก็ยังพอมีให้ลูกค้าได้เลือกอยู่นะ ตัวนี้เป็นหนุมานประสานกายค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้เป็นไซส์กระถางห้าเนาะมีสำรองอยู่นะคะ มีสำรองอยู่เนาะ อ่าเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ ต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีกาญจนาภิเษกนะคะ ตัวนี้จะเป็น เจนหนึ่งนะคะ เจนหนึ่งนะ ตัวนี้ฟอร์มอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าน้องมีหน่อไปให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะ ตัวนี้มีสำรองนะคะ จะเป็นพื้นแดงแล้วป้ายเขียวนะคะ ตัวนี้ เก้าสิบเก้า บาทค่ะท่านผู้ชม เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ต่อมาค่ะอสงไขยค่ะ ตัวนี้เนาะก็ฝ้ายให้ไปที่ ช่วงนี้อสงไขยฟอร์มที่ เก้าเก้า แปดเก้า ฝ้ายคัดไปหมดแล้วเนาะ ฟอร์มนี้ฝ้ายให้ แปดสิบ นะคะ ลูกค้ามีหลายกระถางอยู่นะ มีสำรองอยู่นะคะ แปดสิบ บาทค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะจะเป็น ปู่ชินนะคะ ลูกค้าปู่ชินเนาะ ตัวนี้โอ้โห งานแบบงานแบบมีหน่อแล้วอะค่ะ ลูกค้าดินโทรมแล้วค่ะ ไม้นี้น่าจะแบบลงหัวแล้วนะคะ ปู่ชินตัวนี้ลูกค้าเอาไปที่เอาไปทำกอได้เลยนะคะ เปลี่ยนกระถางเลย ตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทหน้าเข้มๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบสายเข้มเนาะ ต่อไปค่ะ ยักษ์ชิวหา ยักษ์ชิวหาตัวนี้นะคะ จะเป็นบอนใบหนาก้านแข็งนะคะ ไฟเห็นหนึ่งกระถางเนาะ ก็โตมาขายไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นบอนป้ายนะลูกค้า สีเขาอะค่ะ จะแบบ ไม่เขียวซะทีเดียวนะคะ ปนๆแดงๆนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยนะลูกค้า เหลือบๆนะคะ ใบหนาก้านแข็ง มีเสน่ห์อยู่นะลูกค้า ตัวนี้ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ยักษ์ชิวหาค่ะ ยักษ์ชิวหานะ ยักษ์ชิวหาค่ะ ถัดออกมาค่ะท่านผู้ชม ค่ะอันนี้มีกระถางเดียวนะคะเพราะว่าน้องอ่ะมีสองต้นในสองสายพันธุ์ในกระถางแล้วก็แถมสายพันธุ์ที่สามไปด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนุมานสืบมัคคานะลูกค้าหนุมานสืบมัคคาที่ป้ายชมพูนะคะแล้วก็ป้ายแดงนี่จะเป็นมัคควานรังสรรค์นะคะแล้วก็จะติดผมพิมานต้นเล็กอะลูกค้านี้ถือว่าแถมๆไปนะเพราะว่ามันเล็กจริงๆนะคะ ตัวนี้เอาไปเก้าสิบเก้าบาทนะคะเก้าสิบเก้าบาทค่ะท่านผู้ชม โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่ กระถางขาดนะคะไม่ค่อยมีกระถางเนาะแม่ฝ้ายเลยปลูกสามต้นรวมกันนะคะต้นไม่ใหญ่มากแต่ลูกค้าจะได้ไปสามสายพันธุ์นะคะ คือป้ายเขียวนั่นคือเทพเทวฤทธิ์นะคะแล้วก็เรือสุพรรณหงส์นะคะแล้วก็ติดไปด้วยกระบี่นายร้อยค่ะลูกค้าตัวนี้นะลูกค้าไปเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เก้าสิบเก้าบาทนะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมตัวนี้จะเป็น เพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมตัวนี้แปดสิบเก้านะคะแปดสิบเก้ามีสำรองนะคะแปดสิบเก้าบาทนะ ตัวนี้จะเป็นวิจิตรจินดาหน้าแดงนะคะจะเป็นบอนป้ายนะลูกค้าไม้ป้ายเนาะแล้วก็จะไปคู่กับยักษ์ตีเมฆค่ะลูกค้าได้ไปสองสายพันธุ์นะคะจุกๆเลยค่ะ ฟอร์มล้นกระถางห้าแล้วนะคะเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เก้าสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะลูกค้าจะเป็นสองสายพันธุ์คู่นะคะเพชรบ้านปทุมกับมงคลมณีด่างนะคะตัวนี้เก้าสิบเก้าบาทค่ะเก้าสิบเก้าบาทนะเดี๋ยวมีฝั่งนู้นอีกเนาะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะคะ เป็นสีกาญจนาภิเษกเจนหนึ่งนะคะที่ฝ้ายบอกว่าไม่มีหน่อแต่ต้นใหญ่นะตัวนี้ก็เก้าสิบเก้าบาทนะคะท่านผู้ชมเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ต่อทางนี้นะคะลูกค้า อ่าทางนี้จะเป็น มหาชัยนะคะมหาชัยตัวนี้นะคะแปดสิบเก้าบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะแปดสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็ ถัดออกมาทางนี้นะคะลูกค้าจะเป็นเกาะเกร็ดนะแต่ว่าใบมีตำหนินิดนึงค่ะ เนาะไฟให้ไปที่แปดเก้านะคะแปดสิบเก้าบาทเนาะ กำลังลงหัวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นมหาราชนะคะมหาราชมีสำรองนะคะลูกค้าไปแปดสิบเก้านะคะแปดสิบเก้าบาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นเพชรพระอุมาค่ะ แต่ว่าลูกค้าจะมีหน่อแล้วนะเพชรพระอุมาค่ะ แล้วก็จะติดอันนี้ค่ะเก้าทับไม่ด่างเนาะเก้าทับไม่ด่างนี่ถือว่าติดไปนะลูกค้าไม่นับเนาะ แต่ว่าเพชรพระอุมามีหน่อแล้วค่ะลูกค้าตัวนี้นะไฟให้ไปที่หนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ หนึ่งร้อยเก้าบาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมัคควานรังสรรค์ลูกค้า มีโหน่แล้วค่ะน่าจะสร้างหัวแล้วนะคะ ตัวนี้เอาไป ใบไม่ค่อยเยอะนะคะไฟให้ไปแปดสิบบาทค่ะเผื่อใครสนใจ แปดสิบบาทเนาะ ตัวนี้จะเป็นมนกฤติยาค่ะไปคู่กับ อาสีกาญจนาแผงนะคะตัวนี้เนาะ อ่าไฟให้ไปที่แปดเก้านะคะแปดสิบเก้าบาทนะ นี่ก็สีกาญจนาภิเษกเจนหนึ่งเก้าเก้านะคะนี่มีเยอะนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเอไฟไม่แน่ใจอะว่า ตัวนี้มีหน่อแล้วค่ะไฟ ไม่แน่ใจว่าเป็นยักษ์เขียวหรือว่ายักษ์มโหธรนะลูกค้าใครดูออกนะคะพอดีไฟซื้อมาทำแม่พร้อมๆกันแล้วเขาคล้ายกันนะคะแต่ก้านจะดำนะคะ เนี่ยแล้วก็มีหน่อแล้วด้วยลูกค้าไฟไม่แน่ใจว่ายักษ์เขียวหรือว่าเท้ามโหธรนะคะ ใครทราบนะคะลูกค้า อันนี้มีหน่อนะคะไฟให้ไปที่ อ่า แปดสิบเก้าบาทนะคะแปดสิบเก้าเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะวิจิตรจินดาหน้าแดงลูกค้า อันนี้นะคะต้นเดี่ยวในกระถางแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเอาไปแปดสิบเก้าบาทนะคะแปดสิบเก้าเนาะ ตัวนี้ค่ะนางกิรินีเทวีนะคะหน้าแดงๆไปกับทศกัณฐ์นะคะตัวนี้เอาไปแปดสิบเก้านะคะ แปดสิบเก้าบาทนะคะลูกค้ากำลังลงหัวแล้วแหละ ตัวนี้นพเก้าค่ะลูกค้ามีใครสนใจไหมคะ อุ้ยนพเก้าอันนี้ มีต้นนั้นไม่สวยแล้วค่ะน่าจะสร้างหัวเนาะ งั้นแบ่งขายต้นนี้พอนะคะ ต้นนี้ลูกค้าเอาไปแปดสิบเก้านะคะแปดสิบเก้านะ แล้วก็ทศกัณฐ์ลงสวนมีใครสนใจไหมคะเป็นบอน บอนแบบว่าบอนด่างนะคะจะเป็นทศกัณฐ์นะ แต่ว่าเขาจะด่างนะคะทศกัณฐ์ลงสวนตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วก็ตัวนั้นค่ะวิจิตรจินดาหน้าแดงไปกับไกลทองประเสริฐนะคะ ตัวนั้นนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ หนึ่งร้อยเก้าบาทนะลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าบาทเนาะ แล้วก็ถัดทางนี้ค่ะ ทางนี้มีสำรองนะคะ อ่าเท้ารำไพนะคะฟอร์มเก้าเก้าน่าจะหมดแล้วค่ะตัวนี้ไฟให้ไปแปดสิบนะคะ แปดสิบเนาะไม่ใหญ่เท่าเก้าเก้านะคะแปดสิบบาท แล้วก็ตัวนี้ เอ๊ะตัวนี้ไม่เอาดีกว่า ไม่สวยแล้ว นะคะ ดูทางนี้กันบ้างนะคะลูกค้าขา ทางนี้นะคะใครสนใจเนาะอุ้ยหนุมานสืบมัคคาค่ะ มีหน่อสามหน่อจุกๆลูกค้า นี่ค่ะหน่อแรกสองใบ หน่อที่สองหนึ่งใบหน่อที่สามสองใบค่ะ โอ้โหลูกค้าใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอนะคะแนะนำเพราะว่าตอนนี้น้องอยู่ในกระถางห้าคือล้นแล้วค่ะล้นสุดจะล้นแล้วเอาไปเปลี่ยนนะคะ หนุมานสืบมัคคานะคะตัวนี้ลูกค้าเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะแล้วก็มีต้นหนึ่งเนาะเก้าเก้าที่ไฟแจ้งไป อ่ะนี่ก็เท้าลำไพแปดสิบนะคะเผื่อใครสนใจเนาะ เท้าลำไพแปดสิบบาท เอ อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะลูกค้าไฟให้ไปที่แปดสิบเก้านะคะ ตัวนี้มีสำรองหลายกระถางอยู่นะคะ แปดสิบเก้าบาทค่ะดารานพรัตน์ อันนี้นะคะพิเศษหน่อยดารานพรัตน์ไปคู่กับรักเธอเสมอลูกค้าโอ้โหรักเธอเสมอประมาณสามต้น นะคะเขาแตกหน่อจนน่าจะโทรมแล้วลูกค้าตัวนี้เอาไปไฟให้ไปที่ หนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะใครจะเอาไปฟูมฟักเนาะ ดารานพรัตน์กับรักเธอเสมอค่ะ อ่านี้จะเป็นอสงไขยนะไฟให้แปดสิบนะคะสัปดาห์นี้ เพราะว่าน้องแบบ เนี่ยค่ะเหลือแบบนี้แล้วนะคะฟอร์มเก้าเก้าอะไรหมดแล้วนะคะ คัดไปเรื่อยนะลูกค้า ตัวนี้เป็นเจ้าปอแก้วนะคะไม่น่าชมพูเท่าไหร่นะคะหน้าอก เขียวขาวชมพูเล็กๆเอง อ่ะตัวนี้ใครสนใจเอาไปแปดสิบนะคะแปดสิบบาทนะลูกค้า บัวสวรรค์นะคะสำหรับบัวสวรรค์ใครที่สนใจนะคะตอนนี้มีฟอร์มเก้าสิบเก้าบาทเนาะ อ่าเก้าสิบเก้านะคะ เก้าสิบเก้ามีอยู่ สองกระถางค่ะ ที่เหลือเก้าสิบนะที่เหลือเก้าสิบบาทค่ะลูกค้าค่ะ ที่เหลือเก้าสิบบาทนะคะ เก้าสิบบาทนะ เป็นเพชรบ้านปทุมนะคะฟอร์มนี้ลูกค้าแปดเก้านะคะแปดสิบเก้าบาทนะเพชรบ้านปทุมค่ะ กิรินีเทวีนะคะลูกค้ามีสองหน่อค่ะ สวยมากๆเลยนะคะโหหน้าเข้มหน้าชัดตัวนี้ไฟให้ไปที่แปดสิบเก้านะคะแปดสิบเก้าบาทนะคะนางกิรินีเทวีเนาะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นวิจิตรจินดานะคะกับหนุมานเชิญธงค่ะ ได้ไปสองต้นในกระถางเก้าสิบเก้าบาทฟอร์มเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้วิจิตรจินดานะคะวิจิตรจินดาจะได้ไปสองต้นคู่แล้วก็อายักษ์ตีเมฆอีกหนึ่งนะคะตัวนี้ลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ หนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะฟอร์มล้นๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะทางนี้เนาะ จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นพรหมฤาษีนะคะพรหมฤาษีก้านแดงเนาะไปกับต้นนี้เล็กหน่อยนะลูกค้าพระโมคคัลลานะค่ะอันนี้ไฟให้ไปแปดสิบเนาะแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็มีพรหมฤาษีอีกต้นหนึ่งค่ะลูกค้า อ่ะอันนี้ก็ให้แปดสิบเหมือนกันนะคะเผื่อใครจะไปทำคู่เนาะ เผื่อใครจะไปทำคู่นะคะลูกค้าค่ะ โหอันนี้ อันนี้จะเป็นสาวโพธารามค่ะ สาวโพธารามลูกค้าน่าจะได้ไปเกือบ สามสี่ ต้นนะคะแล้วก็มีติดอาจารย์โคงต้นเล็กๆไปด้วยนะคะตัวนี้ลูกค้าเอาไปที่แปดสิบเก้านะคะแปดสิบเก้าเนาะสาวโพธารามอะค่ะเขาจะกัดสีขาวนะลูกค้าแต่ตอนนี้ยังไม่กัดนะต้องเลี้ยงไปก่อนนะคะ ถัดมาทางนี้ค่ะลูกค้า โอ้ ใครสนใจนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนุมานประสานกายนะคะ ต้นไม่ใหญ่มาก ไปคู่กับรัตนสินนะ ตัวนี้นะคะ เก้าสิบเก้าบาทค่ะ ตัวนี้อุสามณีนะคะ โหดินโทรมนะคะ น่าจะลงหัว ตัวนี้ แปดสิบเก้าบาทนะคะ แต่ยังไม่ค่อยกัดเนาะ ตัวนี้จะเป็นไผ่ไผ่ปิ่นมงคลนะคะ มีหน่อแล้วค่ะ ตัวนี้นะจะป้ายเงินขาว ตัวนี้ เก้าสิบเก้าบาทนะคะ มีสำรองนะ มีสำรองนะคะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นเจ้าชายมาวินนะลูกค้า เจ้าชายมาวิน ตัวนี้มีหน่อขึ้นมานิดนึง แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยป้ายเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้ เก้าสิบเก้าบาทนะคะ ออกโทรมๆหน่อยนะ ด้วยความที่หัวเขาแบบ คือเขามีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ ใครสนใจตัวนี้ไหมคะ ตัวนี้กำลังเป็นไม้รุ่นนะ ไม่ใหญ่มากค่ะ อาปราสาทเพชรป้ายนะคะ แต่ป้ายสวยอยู่นะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปที่ แปดสิบ บาทถ้วนค่ะ แปดสิบถ้วนนะ จะเป็นกัญญาวัชระนะคะ กัญญาวัชระไปคู่กับรัศมีเงินต้นไม่ใหญ่มากนะคะ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ประสานกายนะคะ ฟอร์ม เก้าสิบเก้า นะคะ เก้าสิบเก้า บาทเนาะ อ่าอันนี้เพชรบ้านปทุมค่ะ แปดสิบเก้า บาทนะคะ อยู่หลายตู้มากๆเลยนะคะคละกันเนาะ โอ้ ตัวนี้อ่ะไฟว่าไฟอาจจะเลี้ยงไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่า อ่ามณีมรกตนะ แม่เขาค่อนข้างด่างค่ะ ไม่ค่อยเห็นลูกนะคะ อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้หน้าหนาวด้วยเนาะ ไม่ค่อยเปิดด่างเลยค่ะ มีต้นเดียวนะคะ แปดสิบเก้า บาทค่ะ มณีมรกตแม่เขาสวยมากๆ ตัวนี้สวงอีสานค่ะ ตัวนี้ เก้าสิบเก้า นะลูกค้า ดินแน่นๆเลยเพราะว่า น่าจะแบบเนาะ ใกล้โทรมแล้วค่ะ เก้าสิบเก้า บาทสวงอีสานค่ะ สวงอีสานนะคะ อันนี้จะเป็นลูกค้าขาสีกัญจนาพิเศษนะคะ ตัวนี้เป็นเจนสองหน้าชมพูนะคะ ตัวนี้มีหน่อแล้วค่ะ ได้ไปสองต้นในกระถางนะคะ ตัวนี้นะคะร้อย ร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็มีต้นเดี่ยวนะคะ ต้นเดี่ยวนี่เก้าเก้านะคะ ถ้าถ้ามีหน่ออะค่ะร้อยยี่สิบบาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเพิ่งกำลังโตนะลูกค้าเนาะ น่าจะยังไปไม่ได้นะคะ สามนรมิตก็คือโตช้ามากๆเลยนะคะ เนี่ยลูกค้าไม่ค่อยโตเลยนะคะเนาะสำหรับลูกค้าที่รออยู่นะคะ สัปดาห์นี้อ่าเดี๋ยวสำหรับวันพฤหัสไฟปิดคลิปไว้เท่านี้นะคะ พอดีอ่า เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตจะลงวันเสาร์นะ ลูกค้าถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ วันนี้ไฟลาไปก่อน สวัสดีค่ะ